สายดีพี่น้องสวัสดีพ่อพี่น้อง FC บาส,สุขุสุกคนอโอ้ยหลังจากมากแต่อันนี้พี่น้องหลังหลังจากมากแต่เอาคล้องไปให้พ่อหน่องเปียหน่องเสียเนาะหรือว่าไอพ่ออนัน่นเองพี่น้องขากขี่รถมากพี่น้องบาสุก,กเ็เลยเห็นห้อยเลือเนาะยู่บอลครับพี่น้องอยู่บอลทา่าพี่นอ้องบาสุก็เลยอ่าตกใจเนาะก็เลยให้อะไรเอิญมาไหเอิญมาไ ตบใจพี่น้องคิดว่างงวมันสีออกลูกนะที่แขกกระเม่นอีดีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นง่วมควายพี่น้องเข้ามาพอควายมันสีออกควายมันออกลูกเดีพี่น้องเข้าชิมาถ่าเอานอกมาเนาะจะควายผูดไรจะควายผูดได้แต่ว่าห้าเอาได้เนาะพี่น้องเนาะเขาไม่เห็นเขาอยู่เล่าอยู่บ้านนอกเห็นว่าสนใจพี่น้องอยู่บ้านนอกเวลาเพิ่นอ่าเลี้ยงควายย่ามแลงนี่ย่ามนีนี่เพิ่นจะปล่อยเนาะพี่น้องปล่อยให้ไปตามธรรมศาสตร์เนี่ยพี่น้องแต่ถามว่า สิบลมีคนมาหลักเอาบลอกนั่นกะบบมีเนาะพี่น้องเนาะบล็อคอยมีอยู่ละเอาข้นี้เนาะกะตอนนี้เขาก็สีฐามันออกเลยพี่น้องเดี่ยสิบาทสู้สิบสบ,บทาทไทยเแบิ่งควายเด้อเห็นอกพี่น้องควายเบิ่งมันเด้อเบิ่งมันเด้อยั่นน้องไม่เฮียเอ้ยเอยเอเขาบอกผ่าไปนน้วนมันบขาผ่าไปนน้วแบบนเห็นดิพี่น้องมันจะออกเลยฮะ เห็นว่าพี่น้องน้องควายน้องควายอยู่ในในกรดมันยเห็นเลควายไปเได้เนาะเอาหัวตองไปเบิ่งมันมันสีไา้มันจะจอบเอาซื่อๆกะเพราแหละเดี๋ยวมันก็ออกเหรอเห็นบ่บ่อยพี่น้องเอาจีอันนี้เนาะถาเอาวาลูกมันก็นจนยางเลยพี่น้องเลยน้องควาย เพราะว่ามันกระสีเฮงอยู่หรอมันขามันอายูน้องมันสีบอวอก้บพี่นออ้องเดี๋ยวมาชุบซียางมาหลอดทายบอลแจง้งเลยเห็นไหมวะเห็นเรอลูกันพี่น้อง้าขวายไผ่ก็ปล่อยมันเช้จะกินน้องควาย อนนี้ก็คือเขานั่งถามันออกนะพี่น้องเนาะเพราะว่างวควายให้มันสิอายคนเนาะเน้นคนอื่นมันสิบอกออกเจือเทื่อนที่น่านออกเนาะเขาก็สินั่งถามันออกแล้วเฮาก็สิไล่มันนะเพราะว่าเวลามันออกคห้มันสิกินนะมันเองพี่น้องเลยกินหนองเอมันจะกินหนอกมันจะควายผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทธภัณันอ่าที่พี่น้องเบิ่งนยูน่ เอากระดาษขึกันอยู่บ่พี่น้องเลยตัวสร้สงางวัดข่อยนี้ไพ่เอากระดาษนะขันปล่อยมาดูสิเนาะเป็นงวดเป็นงวดข่อยสาธารณะขันลูกพีอนอ่นออกนะ <c oughs> บ่บ่ผิดกฎหมายเนาะพี่น้องนอเนาะไพ่เห็นไพ่ก็เอาก,กระดาษกรดบไม่มียังก็แนมบ่รักควายเนาะพี่น้องกันรักควายนี่ก็อันนี้ได้พิดกฎหมายเดี๋ยวถามน้องกันกพี่น้องเนาะ โอ้เหมือนนี่โชคดีแถวพี่น้องเอ้ยจะได้กินอ่าหนองขวายเนาะกองเสกลายแตกก็ได้เราเหลืองอหนองว่าเด่น้องพี่น้องมันหยางออกมาทางหนออเลยลูกมันยังมันตันแกงแห้งสักทั้งานยางได้นิดหนึ่งเนาะเท่านั้นถามว่าลายนาทีเด้พี่น้องสิเป็นจมูกเลยเนาะ มันเกิดประธานเนี่ยออกเรนนองมันเนี่ยฐานเบ่งออกไปได้มันก็จะเป็นพ่วงเป็นหน่วยออกเนาะฐานเบ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นอะไรนองควายสรหรับผู้ใด้ก็เคยเห็นแต่ว่ามันแนบเบ่งมันหยาดเนาะพี่น้องมันอายเนี่ยลูมันจักตัวผู้ตัวเมียเนาะโอ้โหคือกันแต่ว่าเป็นควายคนอื่นเนาะพี่น้อง mặc là bỏ thầy, ôi chắp áo chắp áo, ui con ơi, sao của nó con bất cập, ui, mặc là bỏ thầy, ôi chắp áo chắp áo, ui con ơi, sao của nó con bất cập, ui, con ơi, à nọ ăn nọ mất, ui sao của nó <g ül üyor> จะกินจะไหนบะด้ดไปล้างน้ำล้างน้ำด้วนล้างน้ำนี่มันโอ้ยกอเกาะเงยวะมันนอนลงเนาะผัวไปล้างนี่เพื่อนนะผัวโอ้ยขอหน่อยเด้อจะไปอยู่ขีดต้มมีเท่านี้ได้เนาะโอ้ยเกาะเงยเซกเนี่ย,นะยเ,ยเนาะจะกินได้อยู่วะเด้กพี่น้องเงยล้างล่างเกาะเออได้อยู่อย่าให้มันหัวอย่าให้มันหัวจบมาเั <c oughs> ้งจบมั้งดี๋ยวล้างดีแล้นึกเลือก่ีใหญ่มันล่างคอยล่างขีดต้มออกยใหญ่มันหัวเห็นบะ บ้านม่มาถือก็มีไขอยู่กี่ต้มจุ่มน่องจุ่มล่องโอ้ยพายนอนสิถือกล่องพายนอนเอาล้างแล้าอลงไปหันในละดับล้างออกนิดนึงอย่าให้มันเฮียอย่าให้มันบาดเขาไปทางไหนนะในหม่องนนั้นมันอ่ะจุ่มล่องลอยเออจุ่มล่องไ่ทันอะเออเดี๋ยวค่อยรูปรูบรูปขี่ต้มออกนะวะเท่าบอกนี่น้อยมาเอากันมาออกมาออกยูขี่ต้มเนาะค่อยล้างกล้องอย่าให้มันแตกเด้อค่อยลูบออกลูบออก ย่าาอนนะคอยรูปออกเอาจุ่มลงหนามนะแล้วก็รูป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 ออกรูปพีตมออกร่างเป็นยังไงวะไอ้เด๋วอันนี้เอามาใส่แน่นน่เอออยู่พี่อยู่มองหน้าอกตัวพี่เออล่างร่างออกโอ้ใครอยู่กล่องเลยเออพี่น้องเอ้ยมันออกฮะ เออมองหน้าไตสิรูปออกรูปออกกล้องแค่ยูมันน่นจะกินไดไอยู่ติดตมซืือเขานะ้าไปนะแค่ลูกขึ้นเมันเม่ออกโลดนาะคองมันคอมเดียมันเดอเ,ดเดสียหายเนี่ยยังใส่แบบนี้เนะาะแถวนี้น้อยเอาคล้องมากก่อนใบใหม่กระบ,บมีโอ้ยเด็กกระซอบกระซอบทายากกรอบก้อกกอ,อืม Và mình nói lúc nó còn nó lạng ngon kia bó cọng Ờ, ngạm vô, ngạm vô Làm okay, cái làng ngạm sợ đại đẹp xăm hả Bà cái xóa không sổ, nó trôm á, phì phì đó Làng, làng mà mày đại ná Đại vô xăm này Ui, dài mình đi à có Không đi mình nói Ui, <laughs> <laughs> uh, rồi đại cọng โอ้ส่งานขนาดน้องพีอนี่เนาะกีกีกียาพิเศษอ้าวลูกมันสิตายมาจากนี่ลูกควายนะเอาไล่ไล่ไล่กล้องไปไล่ควายึ้นึ้นจากนี้เพิ่งฮะเพาอยาติดขีดตมตายดูค่อยหน่อยฮะอือตัวเดรโอคน่าน่าเพอาะยามันตายเลยมันข้นมันขึ้นตมบ่ได้มันเอาขึ้นบ่ได้ผู้ใรมันขึ้นไม่ท่างน่ะมันยางมาเลยเน้องพี่น้องเพราะว่ามันมันลบกวนเลยไล่มันเห็นมันยางเห็นผ้าลูก ลูกมันย่างขึ้นจากขี exactly. ้ตมฮะมันขึ้นมาได้เสมอจากเนี่ยเห็นบ่มันลุกมาได้นะฮะเออผ้ามันนี้จากขี้ตมนี่มันหนาวมันเออไล่มันไล่มันขึ้นไม่ผัวควายไรมันกีเดเฮดเดเฮดเอออย่ามันพ่อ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 มันห่วงลูกมันจะควายไผ่เนาะพี่น้องเนาะ

บ่อเอ็นใส่กันนอกมันก็ออกแล้วเนาะออกคือใช้มาออกคือขีดต้มเอ่มันหอนขั้นมาได้กินหนังมันออกเลยอืนี่เนาะเอ็นว่าอะไรน่องขั้ยน้องควายน้องควายน้องงัวนไปสบาจเด้อเอาเมื่อกันไปกินอาหารดิมันชิว่าได้เนาะเอาวนกุ้ยเย็นชิว่าไปก้องกำลังลินทุกอย่าสับเนาะเป็นวันลินมากบอกว่าเศร้าลิ้นทันยานเพี่งทันยานลูกมันต้องขีดต้มเลย anh miệng xong anh miệng thôi đi lên nào Ok, cái em nga đong, bất đắc lên nó, Mia kìa, bung luk tò đơ. Sansa tanya ngon, kìa tòm nha nó. Pah, kha banya. Huh? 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 sốt đi thế Huh? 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 mà, Huh? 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 ตาเดยนะสายตาค่อยดีขนาดเห็นเหลือดในเข้มทางเนาะนี่น้อยหูถ่ายอยู่ในมะหูหูแด๊ื้อเลยได้ใหญ่มันแตกเอาเมื่อเปิดนะคือสวัสดีนะโชคดีขนาดนาะกองเนาะโอ้ยไปกลับบ้านเอาเมื่อกนี่เอาเมื่อนี่ยใช้เมื่อลงดีๆพี่น้องก็ออมกินแซ่บ ก็เหนื่อยน้ำน้ำข้นมาไม่เห็นที่หนามแบบหนามมันก็ลุกขึ้นเลยเห็นมันออกเลยเนาะออกได้หมดออกนี่เกาะขามนี่ก็ได้ออกบอลขีดตมถ้าเอาเป็นส้มโอพี่น้องพี่น้องเนาะงสร้างสิทธิ์กลิ่นมันเป็นมันเป็นเออมันเป็นเด้งง่ายได้พี่น้องเหมือนใช่ไหมเห็นในกระถาเอาสร้างเปนสิออกเนาะมันอายคนมันหยาดคนเนี่ย ขางทานี่ก็ขาเสอผาพี่ต่ดดีม่หอเสียเอามันเมื่อบ้านผ่ะปทีทูเสร็จล้วลกสามเงื่อนเด่นเนี่ đây cứ một loạt? Er, dạy bông cả tai em chị tai, <laughs> chị ba. A sáng mày, you know. Bông yu vẹn, you know. Oh, a handy, đi <laughs> handy. đi <laughs> Nhỉ bê À về là ăn Đi đây tôm tìm vô Ê Nào là tí giờ à về xe Khi đó ngọn khỏe Ha ha Khỏe Ủa À là ăn ở bên thế thì sao ạ? Bị khai Hả? มาได้ซ <T> ื <ing> <the worst> <t> ้อแล้วมิจะขอเอาขอบใจเด้อขอบใจมัน <ing> ซื้อเทรจะทราบง่ายเบิ่งหะแต่กระ郎เมียทาบเหมือกันวะเดีอย่าให้ฉันมาลังเนาะลางกี่เดนเห็นมังจัง มันจังแจงเฮ้ยลูกม,มั้งฮะคอยเห็นอ้นี่มันแตกแตกอ็แตก,แ,ก,กแต,กต่ว่าจมาใส่ในหอนีรอ้รนร่งไ,ได้สิมัน,น,นไนม่ตกเลเปลือกมันไนเนาะเด,ดอดเปือมัอมนไนแต่ว่ารร่างอ,งออกเด็กเตขีดตมโอโหงานเนาะ เอากรอบกับแมววะฮะมาีมันด้เือโอ้เป็นนางตกเกียมะขันามันได้เนาะสมะขันยามันมันกะซาผมมิตะกี้ต้มผที่มันอุรุมันแมกตี้ต้มเปลี่ยนที่เปลี่ยนเปลี่ยนน้ที่เปลี่ยนนาที่มันสิไลเขาฮะคอยเศร้าเนี่ มันสิขาดต้มสีได้ค่ะข้าวม,ออมันสิมันสิแตกข้างในมันนี่ตัวนี้นี่อันนี้ว่ามียังเข่าแล้วค่ะโตไทยอ้าน,าานบ,บ๊อยผมจะขีต้มโกลง,งิีต้มเลยต้องสราบง่ายน้ำขีนบุ๋นน้ำิต้มอือจะน้ำขต้มต่งสะอาดไม่เน่าจะดี

ไปต้มันกระโปต์เนาะปีเนาะตาเมเ็เม็ม็เดียวโฉดีนะก็คูด้ตัวแม่ฮรบมังเอิญโฉดีดีนะหูมันโตหูด้วตัวแม่ยังหมดจาสิจาไบเรควอยก็เมือนแรกนี่ซีเรควายก็เนาะเจอโฉดีสองสัตว์เนาะเนาะ สเข้าเข้าผีเป้ใหม่สื่อมาเนาะขีต้มหมืนแล้วสุ่มนั่นฮะอันนี้ไอ้ไอ้ชุดอีกร่างอีกร่างเดูนะเอาเลยเอาเลยเอาเลยหั่มันจับเอาเลยได่หนักใสหม้อกลองด้วยขีดต้มร่างนี่หมากระซ้ามันหันหมากระซ้าสีแดงมันหันหมากระซ้าสีแดงมันหันมีขีดต้มสุ่นั้นผมมีดอกมันบดติดดอกสุ่นี่ฮะมันบดติดมันสะอาดแล้วในหมากกระซ้า่นเนาะ ตมันซ um, right um, re no oh, mm ึ่งตัวมักกอแล้วมันแตกมันจะเป็นแบบนี้เนาะเอออพ่อแดดจะพอแดมันดนังยันมัมันมันเปได้พอไนะมัเบิดหลุดเกือมันออกเบิดแดดมันก็ออกเดี๋ยวอ้ยเดี๋ยวบางแสบกบแน่สิกินไฮะมันแดอกนแดอกสีตมฮะ ใส่หน่อเบ้อแล้วออเบ้เดวนี่เบดวละอีกน้มหนึ่งบ่อีกน้มหนึงจะพาเอามีดตัดตัดตัตัตีอนไปอนผอนต้วตมมตัดแดตมแดงะมาตัดตัดปพี่น้องเยมันเป็นมันเดีเยวว่าเขาเห็ยังดกระไดเ็นโหวย ยื้จเยะ้จะแจ่จจ้อยแล้วจะมาราย่วอ้เนาะควอยจะข่อยพายได้ออกลูกกระหลักมาเลยอยุ่ป้าเฮ่ยตัวไสมาสจนันะบันหัวพูะอีกบนนึงฮะายบ้านี่ะละไร้างค่ว่าะน้องอูอน้องควายน้องควอยอือเมัแด่ขาวเอาะบ้า เศ้าึ้นมากเศ้าแแต่หันมันออกไปาเศ้าอุ่นจะบอได้ได้กูอยไปีน้องกินาก็ีวิเพนสมนี้เนาะชมทีเดาะเนาะมาแรงไสีออมน้องงวก็ออมเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักข่ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณในไลฟ์ฝากเป็นกำลังใจให้แน่กดบปต้องกดขา่ามโฆษณาให้แน่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้ดอบ๊บายบาย